หลายคนสงสัยว่าเราจะรู้ได้ไงว่ารถไฟฟ้าคันนี้ประหยัดแค่ไหน วันนี้ TNCRecap มีวิธีคำนวณง่ายๆ กดเครื่องคิดเลขไม่กี่จึ๊ก ก็คำนวณได้แล้วครับ โดยสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ ความจุแบตเตอรี่ของรถยนต์ ระยะทางที่วิ่งได้ ค่าไฟในการชาร์จ อย่าง bz4x คันนี้เป็นรุ่น All Wheel Drive ที่ความจุแบตอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว ถ้าชาร์จเต็มจะวิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี หมายความว่า หนึ่ง กิโลเมตร จะใช้ไฟไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ หารด้วย สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร หรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสอง กิโลวัตต์อาว สมมุติค่าไฟต่อ หนึ่ง กิโลวัตต์อาว อยู่ที่ประมาณ สี่ บาท ก็หมายความว่าใน หนึ่ง กิโลเมตร รถคันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าไฟประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสอง คูณ สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้า บาท สมมุติถ้าวิ่ง หนึ่งร้อย กิโล ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ หกสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ทั้งนี้เจ้าค่าใช้จ่ายตรงนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ การเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่ ค่าบริการที่บวกเพิ่มของสถานีชาร์จ ไปจนถึงสภาพถนนจริงด้วยนะครับ